แห้งนี่เนาะ
ฮะ
ไปไปกินหมูปิ้ง
ไปกินหมูปิ้งกันจ้า วันนี้ไปกับพี่แพรวธิดานะจ๊ะ
เพิ่นว่าอิหยังเพิ่นว่า ย่างย่างวันนี้เลี้ยวขวา
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เตือนล้างเตือนล่าจ้า
อยากกินจะยาย
ก็มีต้มข้าวเปียกก็มี
ค่ะ
ต้องเปียกบ่จ้า
จ้า
อุ้ย
ฮ้อน
นี่ ไปกินกันจ้า
ไปกินค่ะ
หน้าเป๊ะมากฉ่ำเบอร์ค่ะ
เอ้ยรถ
ที่นี่ที่ไหนจ้า
ที่นี่ที่บึงกร
เมืองกรจ้าเมืองกรอยู่แถวแถวแถวมุกดาหารใช่ปะ
บึงกาฬ ที่แถวอุดร
อุ้ยนั่นไงนั่นไงปะ
ใช่
นั่นดิ
ไหนระวังรถนะ อีหลีตัวเนี่ย
อิลิค่ะ รับโอนด้วยค่ะเลือดอุ้ยเลือกร้านได้ด้วย เลือกร้านได้ด้วย
มาเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีร้านนั้นด้วยนะ
โอ้ย
พี่น้อง
ขายไปจ้านี่
สวัสดีจ้า วันนี้เขากลับมาแต่ละอะไรหิวเขาพี่น้อง
หิวเข่า หิวเข่าอีหลีจ้า
มากินหมูปิ้งกันจ้ายังไม่เศร้า หมูปิ้งหรือไก่ปิ้งนี่หมูปิ้ง
ป๊าด หมูปิ้งบักปึกฮะ
ฮะ
เจ้าเก่าเจ้า
ปากคาด
มาจาก
บ่แม่นเพิ่นรอด่าเขาติ
ผู้สาวปากคาด
บ่แม่นเพิ่นรอด่าเขาติหรือจั่งใด
ดาโรตะวัน
<laughs>
ไม่เท่าใดจ้ะนี่
ไม่ละค่ะ
อันนี้ไม้ละกี่บาทจ๊ะ
ห้าบาท
อันนั้นไม่ละห้าค่ะเดี๋ยวซ่อมให้นะคะ
หนูเอาไหม
ไม่ได้ไม่มีเวลา
ตับ
อืมตับไม่เป็นหนูกลัว
ซ่อมเดี๋ยวซ่อมให้
จริงเหรอ
ตับ จริงหนูไม่กินตับสักที
ก็เลยหนูก็จ่ายพี่ก่อนล่ะ
โอเคค่ะ สิบยี่สิบสามสิบ แม่อันนี้เอาได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้แม่ซ่อมหรือไม่ซ่อมก็เอาเลย
โอเคค่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
มันจะเอาใส่กล่องไหม
อุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
ห้าสิบห้าสิบบาท
เดี๋ยวก่อนค่ะเพราะว่าของมันใช้หมดแล้ว
อร่อยปะ เลิศ นี่แหละพี่น้องหมูปิ้งกับตับปิ้งเข้ากันไปยังกับหมอลำยามเช้าพี่น้อง
แซ่บอีหลี อร่อย
หมูปิ้งเจ้านี้อร่อยนะคะ
แม่นครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย
นี่ของแพรวนะคะ
ไว้นี่ก็ได้ค่ะ
นางเอกแพรวธิดาเหมาพี่น้อง ห้าสิบบาท
แซ่บ
แซ่บค่ะ
อร่อย
คุณนะพี่น้องขึ้นเตาสดๆเลยครับผมย่างแบบร้อนๆ
อ่า
เฮ้ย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 
<laughs>
เว้ยเอ้ยเอาเงินมาจ่ายกูก่อน
เงินไม่ท้องมามาซื้อของเพิ่นค่ะ
มันมีเงินจากบาท
เพิ่นไปกินฟรีดิเพิ่นไม่ได้เงินไปจะเป็นนางเอกนางร้ายดิ
มันกินหลายป่ะเนี่ย
เท่าไหร่คะคุณแม่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
มันกินหลายป่ะเนี่ย เพราะว่าอันนี้เขาเขากินผู้เดียวดิเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาเจ็ดใบบอกคะ
ค่ะ
หามาเกินสามสิบแล้วค่ะแม่เท่าไหร่แล้ว
ที่นี่มันอันหน่อยบอ
น้อยสำในเงินน่ะ
เอา
น้อยก็ไม่บาทเดียวเท่านั้นตัว
เขามีข้าวเหนียวกินป่ะเนี่ย
เจ้า
เอาเกินสามสิบ
สี่สิบ
นี่เป็นเสียง
ที่ซื้อบอ
ข้าวเหนียว
อุ้ยก็กินน้ำกัน
บอฉันจะซื้อให้มาอุ้ยขอโทษด้วยจ้ะ
สามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าจ้า
คือส่วน
โอเค
ข้าวเหนียวนี่
รอก่อนนะรอก่อน
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ลูกห้าบาทสิบบาท
สิบบาท
เจ็ดห้าเป็นแปดห้านะคะเพิ่มอีกห้าบาท
มึงอยากแล้วจะเพราะว่ากูกินผู้เดียวไง
กินเพื่อนบ่
จ้า
ฮัลโหลบดิตี
อันนี้อันนี้ อันนี้ทอนก่อนค่ะ
มีแค่เดียว
ฮัลโหลบดิตีไปซื้อเอาจากก้อนหามสามไม่
เดี๋ยวจังหวะ
รับกูเมาหมดแล้วจ้าเนี่ย
แล้วแต่จ้ะ
อย่าเพิ่งไป
หมูนะครบผิดแถมหนึ่งไม้เลยนะคะ
เออเอออย่าตีอย่าตี
ขอพี่ก็ได้จ้า
จ้าจ้าจ้า เมื่อวานนี้แม่ตื่นประทันหมอลำ
เฮ้ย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 
ขอบคุณค่ะ
จ่ายแล้วมันบ่
ใช่แล้วครับอาหารเซเว่นเพื่อนสิกินครับ
ไก่ไก่ไม้เท่าไหร่ครับ
อ่าหมูค่ะ
อาหารเซเว่นเพื่อนสิกิน
หมูไม้เท่าไหร่ครับ
เนาะ
ฮะ
ไปไปกินหมูปิ้ง
ไปกินหมูปิ้งกันจ้า วันนี้ไปกับพี่แพรวธิดานะจ๊ะ
เพิ่นว่าอิหยังเพิ่นว่า ย่างย่างมันเน้นเลี้ยวขวา
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เตยล้างเตยล่าจ้า
อยากกินจะยาย
จะมีต้มข้าวเปียกจะมีต้ม
ค่ะ
ต้องเปียกบ่จ้า
ข้าวเปียก จ้า
อุ้ย
ฮ้อนฮ้อน
นี่ มากินกันจ้า
ไปกินค่ะ
หน้าเป๊ะมากฉ่ำเบอร์ค่ะ
เอ้ยเลิศ
ที่นี่ที่ไหนจ้า
ที่นี่ที่บึงกร
เมืองกรจ้าเมืองกรอยู่แถวแถว
บึงกาฬ
แถวแถวมุกดาหารใช่ปะ
ที่แถวอุดร
อุ้ยนั่นไงนั่นไงปะ
ใช่
นั่นดิ
ไหนระวังรถนะ อีหลีตัวนี่
อิลิค่ะ รับโอนด้วยค่ะเลิศอุ้ยเลือกร้านได้ด้วย เลือกร้านได้ด้วย
มาเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีร้านนั้นด้วยนะ
โอ้ย
พี่น้อง
ขายไปจ้านี่
สวัสดีจ้า มื้อนี้เรากลับมาแต่ละอะไรหิวข้าวพี่น้อง
หิวเข่าว หิวเข่าวอีหลีจ้า
มากินหมูปิ้งกันจ้ายามมื้อเช้า หมูปิ้งหรือไก่ปิ้งนี่
ป๊าด
หมูปิ้ง
หมูปิ้งบักกึกฮะ
ฮะ
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
ปากคาด
มาจากฝั่ง
บ่แม่นเพิ่นรอด่าเราติ
ผู้สาวปากคาด
บ่แม่นเพิ่นรอด่าเราติหรือจั่งใด
ดาโรดตะวัน
<laughs>
ไม่เท่าใดจ้ะนี่
ไม่ละค่ะ
อันนี้ไม้ละกี่บาทจ๊ะ
ห้าบาท
อันนั้นไม่ละห้าค่ะเดี๋ยวซ่อมให้นะคะ
หนูเอาไหม
ไม่ได้ไม่มีเวลา
ตับ
อืมตับไม่เป็นหนูกลัว
ซ่อมเดี๋ยวซ่อมให้
จริงเหรอ
ตับ จริงหนูไม่กินตับสักที
ก็เลยหนูก็จ่ายพี่ก่อนล่ะ
โอเคค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แม่อันนี้เอาได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้แม่ซ่อมมันรู้ไม่ซ่อมก็เอาเลย
โอเคนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
ตามตามใส่กล่องไหม
อุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
ห้าสิบ ห้าสิบบาท
เดี๋ยวก่อนค่ะเพราะว่าของมันใช้หมดแล้ว
อร่อยปะ เลิศ นี่แหละพี่น้อง หมูปิ้งกับตับปิ้งเข้ากันไปยังกับหมอลำยามเช้าพี่น้อง
แซ่บอีหลี อร่อย
หมูปิ้งเจ้านี้อร่อยนะคะ
แม่นครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ